สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Zensei แล้วก็
Boss Pex นะครับผมอ่า
โอ้ยแถมมีตัวแถมนิดนึง นี่น้อง เอ ไอ ติงลี่ <laughs> วันนี้เราอยู่ที่ไหน
คลังซีเอ็ด
คลังเซียด
ใช่
คลังกระจายสินค้าที่ใหญ่ที่สุดของซีเอ็ดทำไมเราต้องมา
ใหญ่ที่สุดอะใช่ใหญ่ โอ้โหนี่เลยเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จสักทีที่ตอนที่เราเปิด
อ่า
pre-order ไปเดือนที่แล้วนะยอดจองเท่าไหร่
อ่า อืม สองพันกว่าเล่ม
สองพัน กว่าเล่ม
ใช่
ภายในสองสัปดาห์
ใช่
ในที่สุดก็ถึงเวลาวางแผงแล้วนะครับ วันนี้พิมพ์เสร็จแล้ว
ใช่แล้วครับผม
แล้วมันจะเดินทางเนี่ยจากวันนี้จากคลังสินค้านะ
อ่า
เดินทางไปสู่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศเนี่ยตารางเป็นไงบ้าง
อืม
Boss Pex
เราจะเริ่มจากที่กรุงเทพและปริมณฑลก่อน
อ่า
ที่ ซี เอ็ด
อ่าฮะ
นะครับ
ในวันที่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่เดือนนี้
ใช่แล้ว
เอาแล้ว บี ทู เอส อ่ะ
บี ทู เอส จะวันที่สามสิบเอ็ดนะครับทั่วประเทศทุกสาขา
เท่ากับว่า ภายในเดือนนี้
ใช่แล้ว
ทุกแผงหนังสือชั้นนำทั่วประเทศเล่มนี้จะลงไปวางแล้วนะ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
ผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่าเล่มนี้คุณไม่อ่านไม่ได้แล้ว
ใช่
มันจะเป็นปัจจัยที่หกแล้ว
ปัจจัยที่หก
ปัจจัยที่หกเลย
จริง จริง
หนังสือ เอ ไอ เล่มอื่นนะสอนว่า เอ ไอ ใช้ยังไงแต่เล่มนี้สอนให้
ใช่
เอ ไอ
ทำเงินทำงานแทนให้เรา
หาใช่หาเงินยังไง
ใช่
เออ
ต้องบอกเลยว่าพวกเราตั้งใจกันเขียนมากเล่าเป็นแบบวรรณกรรมพอวรรณกรรมเนี่ยมันมีเรื่องราวดังโจรสลัด
อือ
ที่เราต้องไปตามหาขุมทรัพย์
อันนี้ต้องบอกก่อนนิดนึงนะทำไมถึงเขียนเป็นวรรณกรรมเพราะว่าถ้าเขียนเป็น how to นิดนึงเนี่ยน่าเบื่อ
อ่าใช่
ไม่งั้นมันจะกลายเป็นหนังสือเรียนไงคราวนี้มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าเปรียบคุณนะเป็นดังโจรสลัด
ใช่ อ่าฮะ
อ่าออกผจญภัยล่าขุมทรัพย์ที่มีชื่อว่า เอ ไอ อ่านี่มีแผนที่ด้วยมีแผนที่ด้วยไหนคือคุณจะรู้จักเกาะต่างๆนะครับ
อ่า
ที่จะพาคุณไปพบแหล่งขุมทรัพย์ก็คือ เอ ไอ และบอกวิธีหาเงิน
ใช่
คืออ่านสนุกอ่านมันเข้าใจง่ายที่สุดในโลกแล้วเล่มนี้
ใช่
จริงๆผมท้าชนเลยผมกล้าท้าชนเลยนะ และถ้าใครนะยังคิดว่านะไม่ยอมรับ เอ ไอ หรือยอมทำความรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่า เอ ไอ ในยุคปัจจุบันเนี่ยผมบอกเลยชิบหาย
อืม จริง
จริงซึ่งมันก็เหมือนกับว่าแรงงานตอนนี้มันกำลังมา เอ ไอ เนี่ยมันกำลังจะมาแทนที่อาชีพของคุณนะ
อืม
มันไม่ใช่ว่าเราต้องกลัวมันไง
ใช่
ของพวกนี้อย่างตอนที่รถยนต์ออกมาแรกๆเนี่ย
อือฮึ
คนเนี่ยที่ที่ขี่ม้านึกออกไหมขี่ม้าเนี่ยปรากฏว่าไงไม่ยอมรับรถยนต์เอาน้ำมันที่ไหนเติม
อ่า อ่า
เหมือนตอนนี้ไอ้รถไฟฟ้าอะไรวะรถไฟฟ้าจีนเนี่ยใช่เลยตอนนี้จีนเข้ามาตีตลาดจะเติมไฟฟ้าที่ไหนเหมือนกันเลยทุกคนเริ่มจากความกลัวเพราะเรากลัวสิ่งที่เราไม่รู้จัก
อ่ารถไฟฟ้า ใช่แล้วครับ อืม
ถูกไหมฮะแต่โอกาสเป็นของใครอ่ะ
ใช่ เป็นของคนที่เขาคุยขวาก่อน
ใช่
อ่า
คนที่ทำความรู้จักมันก่อนนะฮะคุณก็จะได้รับโอกาสนั้นทันทีในการรู้จักเทคโนโลยีใหม่ๆคุณจะเป็นเจ้าของมันทันที
ครับ อืม
และคุณจะใช้ประโยชน์กับมันได้อย่างเต็มที่ในเล่มนี้
ที่ ใช่
สอนให้ใช้หรือสอนให้ยังไงหรือ
ทั้งใช้
อ่า
ทั้งแบบว่าเทคนิค
อ่า
ให้รู้จักมัน
อ่าฮะ
อ่าแล้วก็จะเอาไปทำเป็นประโยชน์อะไรได้อีก
ประโยชน์แบบไหน
ประโยชน์แบบไหนเช่นอ่ะถ้าสร้างสร้างคอนเทนต์คอนเทนต์สั้น
อ่า
คอนเทนต์ยาว
อ่า
คอนเทนต์ที่มีเนื้อหาแบบละเอียด
อ่า อ่าฮะ
อ่าเราจะรู้เลยว่าต้องใช้ เอ ไอ ตัวไหน
และยังมีตัวเด็ดอีก
อ่า
เห็นเมื่อกี้เห็นแวบๆอันนี้คืออะไรเกินคุ้มพร้อมวิดีโอสอนแบบจับมือทำภายในเล่มนี่คืออะไร
อ่า จะมี คิว อาร์ Code เป็นลายแทงใช่
ในเล่มเนี่ยเหรอ ไอ คิว อาร์ code พวกนี้นะครับเมื่อคุณสแกนไปเนี่ยมันจะมีของแจกอีกนะครับนั่นก็คือ
ใช่
เป็นคลิปสอนแบบจับมือทำด้วยคอมเพิ่มมีแจกไหม
เติม แจ็ค
แจก <laughs> แจกให้หมดตัวเลย มีอะไรแจกแจกไปให้หมด <laughs>
ที่สำคัญมีช่องทางที่อัปเดต เอ ไอ
อ๋อ
อ่า แบบเรียลไทม์
ซื้อเล่มเดียวโคตรคุ้ม
โคตรคุ้ม
คือสมมุติว่าเนื้อหา out of date ปุ๊บ
อ่า
คุณสแกนเข้ามาเจอช่องทางที่อัปเดตให้อีก
ใช่ ใช่
สำหรับคนที่ไม่สะดวกเดินทางไปยังร้านหนังสือนะครับ
ครับ อืม
ยังสามารถสั่งผ่านช่องทาง I am the best ได้อีกช่องทางหนึ่ง
ทาง ใช่แล้ว
นั่นก็คือทาง TikTok Shopee
Shopee
Lazada นะครับ
Lazada
search เข้าไปเลยนะครับ I am the best ซึ่งจะได้ของรางวัลเหมือนคนที่
I am the best
pre-order กับเพจเซนเซด้วย
ว้าว ยังเหลืออีกแปดร้อยสิทธิ์
ยังเหลืออีกเดี๋ยวบอกก่อน เดี๋ยวบอกก่อนของรางวัลอยู่ตรงนี้นี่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 อันเนี้ยบอกไว้ก่อนนะ
อ๋อไหนไหนไหน
นี่นะเขาเรียกว่า
อ่า
Golden Ticket ครับ
ไหนขอหนึ่ง
อ่า นี่นะฮะ อันนี้เป็น Golden Ticket นะครับ Run Number ทุกอันนะครับ
อ่า อ่าฮะ
นักเรียนผมเนี่ยได้ไปแล้วนะครับ สองพัน กว่าสิทธิ์นะครับ
อืม
เหลืออีกแค่ แปดร้อย สิทธิ์สำหรับ I am the best นะครับ คุณจะสามารถได้สิทธิ์เรียนฟรีคอร์ส Zensei ไปเลย หนึ่งคอร์สครับ
ว้าว
โอ้ กติกาจะอยู่ในนี้นะครับผมเมื่อคุณสั่งหนังสือไปแล้วนะ
อ่า
Golden Ticket อันนี้นะ จะแนบกับหนังสือไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะ
อืม
ถ้าใครพลาด แปดร้อย เล่มแล้ว ไปเจอกันร้านหนังสือชั้นนำได้เลย ขอบคุณทางคลังสินค้าของ
Okay.
ซี เอ็ด มากนะครับผม แล้วก็ I am the best ด้วยสำนักพิมพ์ที่เราสองคนจับมือร่วมกันผลิตหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา
ใช่แล้ว
ทั้งหมดคือความตั้งใจจริงๆนะฮะส่วนใครนะ
ตั้งใจมากๆ
ถ้าได้อ่านเล่มนี้นะ ก็ขอให้เฮง
ขอให้รวย
ขอให้สร้างรายได้ได้ร้อยเท่าเลย
เอาร้อยเท่าไปเลยอ่ะ
ถ้าใครหาหนังสือเล่มนี้ไม่เจอนะคุณเดินเข้าไปเลยร้านหนังสือชั้นนำนะครับเข้าไปทำหานี่เลยนะครับผมหนังสือ
อ่า ทั่วประเทศ อืม
AIGenMoney หรือติดตามข่าวสารกับหนังสือเล่มนี้นะครับ ได้ที่ แฮชแท็ก AIGenMoney นะครับ
แฮชแท็ก
วันนี้เราสองคนอ๋อไม่ใช่ เราสามคน
ตามก้น
ขอลาไปก่อน ขอบคุณมากครั
<laughs> ขอบคุณครับ
บเย้